ยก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 พี่น้อง
อยู่ได้ใช้สมบัติ
อยู่ได้ดิตัวใหญ่บ่โอ้
เป็นเลยว่า
โอ้โอ้ เออแบบนี้ก็ใครเนี่ย
โอ้ยตายพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่เลย ตายคนโล
โอ้
แพ้ปลาน่ะ โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้โห
ตายพี่น้องต้องตาย
<laughs> ตัวสุดท้ายแล้ววะ สวัสดีสบายดีตอนเช้าพี่น้องเก็บเบ็ดกูมองกูเบ็ดครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งสิหมานบ่ครับพี่น้อง ตอนเช้าครับ6 โมงเช้าวันอาทิตย์ครับ ไปเซียน
นะสวัสดีครับ
หมานบ่
ยังทันได้พยายามเลย
ครับ
ไปโอ้ยไปแล้วหัวหน้าไปแล้ว หัวหน้าไปแล้ว
ไปแล้ว
หัวหน้าไปแล้ว
ว้าวเลย
รถจะพีกระเป๋าญี่ปุ่น
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วมาลื่นเนาะเอาก็ยังลื่นเลย
ยังลืม
ก็ไปใส่เสือนะ ไอเซียนมือ
เกิดมือ
รุ่นพี่น้องรุ่นสิหมานบ่ เมื่อคืนเขาได้ไปจักโตวะ4-5 โตบ่ ป่ามองป่าตะไคร้ครับพอได้อยู่เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าอีกพี่น้อง ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด เราถือเอาละมั้ง
อย่างใส่เบ็ดเอามาเยอะ
เดี๋ยวมันติดหลุ่นเบิ่งสิมานบ่พี่น้องตอนเช้าพุ่นละ ว่าแล้ว <laughs> อาจารย์ ดีนะบ่ไปหอดเบ็ดบ่เด้อ ลืมถุงยางลืมถุงใส่ เบ็ดครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ตื่นแต่เช้า ตะเวนกำลังสิขึ้น ไป ได้ๆลางแรกลางสอง มิจิลี จ้ะจ้ะ อ่ะเซียน ไอเซียนทำ
ครับยามเช้าครับ
เออ เฮ้ย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
งมลงไปเบิ้งเออ
เอียนนี่
เย็นเลยนี่
เออ รุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้ยหลุดของพี่น้องของ
บ่เห็นโต
บ่เห็นโตเลยนี่เห็นแต่หมากเบ็ด ของหญ้า
เฮ้ย
หอย
มันบ่มีตัวใหญ่
เมื่อคืนนี้เด้ตัวใหญ่
โอ้ยใส่ดูมันดึงแล้วทางนี้ได้
คนเขา
เดือนหลอดมัดก็ได้สิ
ฮะ
เดือนหลอดมัดเลย
มันต้องห่วงเหรอปลาหน่อยครับ
คนเขาก็มาใส่น้ำนะนี่
ฮะ
คนเขาก็มาใส่น้ำ
เออ
บ่มีแต่เฮา
เข้ามาเข้ามา
โอ้แล่นมาบ่น่ะ
มันลอยหลักเนาะ
ลอยลัก เล่นน้ำแต่เช้าแท้
ผมก็ไวเด็กเลย
มันลอยขามบ่
อันนี้มองภาษา
ก็คือเขาจะมา ไปตอนไหนวะ
ของเขาแหละนี่
คือจังบ่มี
สักหลักที
คือจังบ่มี
ขึ้นเมื่อวาน
โอ้ปลาใช่ไหม
มี
เออ
ป่าตายแล้ว
โอ้น้ำมันลงจังเห็นมองกัน
เอ๊ะห้อยเข้าไปไหนใช่บ่
บ่แม่น
แม่นบ่
เอามาจากถุงเอามาเบิดดีวะ โอ้ยมองเด้บัดฮะ
มันบางร้อยนะขามน้ำมาจ้ะ
ถุงเฮีย
เดี๋ยวเมื่อจังสิงูเอา
เอาให้ยังมันบ่ใส่
แล้ว เมื่อยังสิร้อยข้าม ตายคือมันกันจะได้
ถึกเลย อุ้ยใส่ถุงยางของเขา ทางใดเซียนโซ ยังบ่เห็นอยู่
มันลึกมันก็จักเนาะ
สิเหลืองยังมันเบิดป่านี่แล้ว
เออ
ไป
ดูมือไป
โอ้ยยาคือจมๆมันเอา มาควมคือจมอ่ะ
ไป
ไป
ว่า
เอาหรอวะ
อุ้ย ตำรวจมึงด้วย
นะ
ของบ่
บ่ได้เหยื่อฟูหรอก
โอ้
งานทราบ ผ่าน
ยังไง บ่มือ
ป้าคือมันหลุดเมื่อกี้ มันมีปุ้ย
เออ รุดนะ
รุด
เออ
ปลาไหล
โมรุดว่าขับอะไรนะปลาคอยนะ
นี่มุน
เออรุดปลาคอย
เออ
ง่าเนาะจะจับลงไปมันเกาะมือ
ปลาไงมันกินเขาบ่เลย
ปลาน้อยนะ
บ่น้อยหรอกมันปลานั่นน่ะมุนปุยน่ะ
นี่หนึ่ง ร้อน
โลด นั่นกินกัน
ยังได้เลย โอ้สภาพป่า เกินไปหอยกัดหมดเลย คิดก็บ่ยังตัวแรกก็ได้ <laughs> เป็นประแดกนะ
หอยมันจะกินเนาะ กุ้ง ฮะ กุ้งหอย กุ้งหลาย
เห็นลักมองบ่พี่ ลักมองเห็นบ่
ควรไว้บ่มองตัวบ่แม่นของเจ้าบ่
มาใส่นี่ก็มีเลย
ดังตัวบ่แม่นบ่
แม่นอยู่นี่ก็มีนะคือเป็นลักมัน
จม
จมบ่
ปะ
ลักหายบ่ บ่แม่น ลักหาย หายเหรอ
กูเห็นเลยล่ะ
บ่เขาเมียนแล้วหรอ
เอ้ย
ฮะ แม่นบ่ บ่แม่นลักบ่แม่นลักมันตรงเขาหอดผีเลยเขาใส่อยู่เลย เออ แล้วตัวหุ่นแม่นอยู่หุ่นจะมามองตัวนี้ดิ เออ
เด้หลักมันก็ดีนี่
บ่แม่นบ่แม่น
มีไฟเอาไปดอก
ใจหาย ไปยาบครับก็ไผ่ไปดัก
เอาไหม คิดไปเลย
ร้อนเลย
ฮะ
เออ
ไหนมองอยู่ไหน
อืม เออเจ็ดแล้ว
ยกแม่น่ะ
บันไลแท้
อะไรแท้ เอาหมัดตัวเปลือก
ปลาไหล
มาแล้วมาแล้ว
ๆบันไลบ่ แต้มแรก
เอาบ่ได้ดอกอันนี้
ฮะ
เอามึง
ไปปลดดูมืด
ของคือของอันนี้
ดึงขึ้นมาเบิดหน่อยนะ
พันอยู่
อืม
มันพันอันนี้โกงอันนี้แม่
ถือลักง
มันหย่าแล้วก็บ่ว่าดอก
เขาลักมองมา
ขอหน่อย
มันจะเทิงโคกจังว่าเขาเห็นเนาะ มันปลดบ่ได้ที่สิปลดได้มีแต่หักนั่นแหล้ว
โยโยโย ฮู้ฮู้
โอ้ใครอยู่มันกิน
ปลาน่ะก็ห้อยกัดมันไปเลย
บ่เลิกเนาะ
ห้อยกัดมันเลย
อืม
อ้าว
เป็นไงพี่น้อง
สั่นกระเด็ดอยู่ ไป
แม่แม่แม่
ไป เก็ดกับบ่ย่างอีกแล้วปลาคอก็ได้ เป็นปลาแดกเบิด ห้อยแล้วเห็ดมัน หอยกัด ขนาดถ้าอยากมาขึ้นยังตายไปเนาะ ฮะ ยังเป็นบ่ ไอ้เบิ้ง ไอ้เซียน
ได้เยอะพี่น้อง
โอ้โอ้ เออแบบนี้ใครเนี่ย
โอ้ยลูกมันยังตันใหญ่ไปเลย
บ่ใหญ่บ่เนี่ยพอดีสวย
สาว ไป
ผมเลยนี่
เฮ้ยจมเลยตัวนั้นกะ
ฮะ
อยู่วะ
ไอ้เบิ้ง
เอาไหม
ไหลวะ
เบิ้งรุ่นปัง
จมเลยนี่เกือบบ่เห็นเลย
เออ เอาเหยียบไปยัง
เร็ว
เหยียบทุ่งป่า
ตัดดู
เอาเฮ้ยโอ้
โอ้ยตายพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่เลย ตายเขาโล
โอ้
โอ้
ใช้ละตุ้มปาน
นี่นี่เอา
ใช้ทางไหน กดได้เลยนะ
กดได้บ่
ปากผมหนักเลย
เอา
บอลปลาไหลโอ้ยปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่กระต่ายสับ
เน่าเลยหมอ
บัดเท่ามายามเมื่อคืนมันกินเว้ย
กินบ่เห็นมันนะ
เดี๋ยวถ้าบ่เห็นบ่จะมันจุ่ม
บ่เห็นได้ใส่เหยื่ออยู่
เปลี่ยนเหยื่อปลาหมึกใส่
มาตัดก่อน
ปลาจริงจังเลยกันนะ
จุบ มันเข้าปลาผักบุ้งเนาะปลาคอใหญ่
ห้องมันดูเลย
นะพอของหลัง
ตรงนี้แหละ
ฮะ
ไปเขาพยายามมอง
เฮ้ยมืด แต่ว่าขาเด้อ
เดี๋ยวเอิดมา
ไม่ไปพร้อมกันบ่
อย่ามอง ไปก่อนก็ได้
ฮะ
ไปรถเดี๋ยวเขาเบิดเลย
มันเด้อ
แล้วไม่เดียว
อ่ะ กูมองค่ะ
มันก็นี่แหละฮะ
โอ้ยเบ็ดจะเบ็ดพี่น้องเอ้ยมาได้สับ บ่ได้ปลาบ่หมานบ่หมาน บ่ได้ปลาคอใหญ่สัก
สู่ไปทาง
ยัง
ทางไปตลาดก็บ่ได้
ใส่เบ็ด50บ่หลายซ้ำเนาะเบ็ด ฮะคือเก่ง คือแล้วบ่ ตายคือตึง โอ้ย เอาหาหลัง สี่หลังสุดท้าย ท่านนี้บ่พอปลาเลยวะ
โอ้ยคือเก่า
ตายตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่ไป
มันตายคักเลยเนาะ
ไป ได้แล้วเสียดจัดได้แล้ว
มันตายเนี่ยเนาะ
ตาย
ตายแล้ว
ตายเก่าตายใหม่
แล้วก็ตายบางเศร้าเลยแสดงว่า เบิดแห้งดึงเลยเบิดขึ้น
ของแห้ง
นี่ จนสุด ก็ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ จนสุดแล้วเขาก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง พอได้ป่ะ
เบิดเลย บ่โดนมือ
โอ้ย ใน
ตัด
ทันเลยบ่
ยัง เต็มเบียร์ยังได้อยู่
เบิดแล้วนะฮะ
เบิดแล้วเรามีแต่เขาเลื่อนเข้าแล้ว
เขียวมันบาดมือเลย และ
ประมาณสำเร็จพี่น้องเอ้ย
ยังเหลืออีกประมาณ10ลังอยู่ข้างอยู่ทางกันหน้า ก็เตะว่า
อ๋ออยู่เนียนตรงนี้
อ้าวพอใจ
ได้เป็นไงมัน
หมู่มานครับ เหยียดไปเลยตัวเดียวเว้ย มาลุ้น10ลังสุดท้าย เฮ็ด อ่างยางอีตายแล้ว
ตายครับ ตายย่างแล้วของตรงนี้
โอ้ยเจ็ดกับว่าย่างไปเบิ่ง โอ้ยแหบกินผักแท้สุมเจ้าก็ได้ เน่าไปเลยนี่ ถุงมาแน่มาจัน ตัวแรกพี่น้องในคันเทน่า เอ้ยเก็ดกับว่าย่างปลาคอก็ได้ บ่ถือว่ะ
หือ
ยุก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 น้อง
อยู่ได้ใช้ลำบัดนี้
อยู่ได้ดิตัวใหญ่บ่เอามาใส่ ตัวน้อยมา
ตีแต่ใหญ่มาเฮ้ย
เอาคือไฟจวดๆไปล่ะ
ไฟจวดๆไปว่ะ
เอา
เอ้า ยัง
ยัง
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยโอ้
ไม่เป็นเลยวะ
โห ก่อนใหญ่ ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
เกือบ เบ็ดจนเบิดเบ็ดจนเหลือสอง เหลือสองสามอันหนึ่งนะเห็นเนาะ เอ้ย
โอ้เป็นเลย
ใหญ่มาคืนหมอมืดมันแล้ว
เด้อ บอกแล้วว่าใส่เป็น ตีแต่ใหญ่วะ พุก
เขียวมันเห็ดปุ๋ยไปเลย
กีตา
ฮู้ฮู้
เฮ้ยเขาได้จำหนึ่ง มันอยู่อะเนาะ
อยู่พุ่นนะบอกกินให้โอ้ นั่นละมันหนีกับปลากระทินออกมาปลาหยานี่บ่
ใส่เป็นหลายๆได้นะ
ไปขั้นแต่หน้าได้นั่นก็บ่ได้อีก จะว่าบ่อยากไป
ลูกก็บอก
เบิดแล้วบ่ มากินให้บ่ เบิดแล้ว เหลือสองเหลือสามอัน สุดท้ายบาทนี้
ยุ
เฮ้ย
กไฟจวดเลย
เดี๋ยวว่าไปเลย
ไฟจวดมันก็รุดวะ
นึกว่าไปแล้วไฟจวดเลย
จวดแล้วเงียบเลย
คิดว่าตัวน้อยดึงค่อยๆเนาะ ตัวน้อยเองวะ
นี่ขึ้นมาหายใจเลย ได้รุ่น ตายหนึ่งบ่ตายหนึ่ง โอ้เป็นเลยวะ
ฮะ
ไม่ถึงกับ
หลังสุดท้ายมาถือครับ
มันบ่เกี่ยวแทนที่มันเกี่ยว
โอ้ปลาคอใหญ่ออกมานอกไปหมดเลย มาถือพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
หมดแล้ว แต่ปลาจากโตโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าโมเลยครับ
สุดท้ายนะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ยังเป็น มีปลาเป็นตัวเดียวเอ้ยสองตัว เดี๋ยวหันปลาตายเบิด ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาคอ 2 4 2 4 6ตัวปลาไหลตัวหนึ่ง7ตัวน้อยตายเลือดบอลเจ็ดปะยังตัวแรกเก็บมาประมาณ5ครับ9 8ตัวเนาะที่ตะหน่อยทิมไป
โอ้ย
เอา ไปพยายามมองน้ำเขามานะบอลนะใช้ปลานะ
มาดู
โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้โห
ตัวผู้แล้ว
ตะเพียนบ่นี่แม่นวะ มันคือดำแบบ
โอ้ตะเพียนใหญ่
กูมองพี่น้อง กูมอง
จุ่ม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 
โอ้
เนี่ยนี่ก็คักอยู่
โอ้ช่วงแรกๆนั่นครับ
เออม่วนแล้วคะแนน
โอ้ยเฮ้ยตัวนั้น ยังล่ะ ไปเบิ้ง เอาไปเลย โอ้ย ปดกับปูก็มือใหญ่เด้นี่งามใหญ่เด้กล้ามใหญ่แท้ตัวนี้ มืดมาลองมาดู ดีบเจ็บอยู่บ่นี่
แล้วเมียตัวหมักคำใหญ่ๆนั่นแหละ เมียตัวหมักคนนะ
โอ้แข็งกระโดดเลย
กี้นี่ก็เหยียบแฟลต ได้ตัวนึงเหยียบ
เกี่ยวกับต่อตาย
เขามีงานยัง งานบวช
เปิดประจำเปิดประจำบ้านหลังเปิดประจำ เครื่องเสียงดีๆไปแต่เปิดอยู่เนาะ เปิดได้ก็ยังน้องคือแถวบ้านไปเปิดแห้งแน่น่ะ ตัวเหงากันนะ
จักเช่นอะไรเนี่ย
ปูอีกแล้วเนี่ยไม่เหยียบบ่
เหยียบ
ไปเหยียบโอ้ย
อ้ายเหยียบบ่เจ้าคักบ่
อย่าพูดตัวนี้
ใช้ฝุ่นใช้ เอา
พุ่นปลาพุ่นเฮ้
เออ
ย
เอ้ยป่า
เห็นบ่ ตัวใหญ่บ่
ให้เซียนมาปลดด้วยนี่มือบางใหญ่หนึ่ง
ข้ามไปเลย
กินมะขามน้ำอีก โอ้ย
ขามใหญ่ว่ะโอ้ยไปใส่ต้มปลา
มะขามสมเว้ย
ใส่ต้มหัวปลา
โตมันไปใช่ค่ะ
ตัวมันไปก่อยเลย
อ๋อ
ต้มหัว สดน้ำนัว
ไอ้ชูปลดละ
เด็ดเด็ด อันนี้7 เส้นบ่
เวลามันหนาวกับพวกแห้งกันนะ
ฮะ
เจ็ด
บ่ต้มเนี่ยเขาใส่ขามเนี่ย
7 เส้น
เขาบ่ได้ใส่มะนาว
เส้นเก้าเส้น
ปั่นกินได้น้ำมัน
ว้าวบ่
เออ
ว่าใส่ต้มบ่
ฮึ
บ่นะ
บุยบุยอยู่ โอ้ยมืด
เออตะเพียนไงวะ
ตะเพียน ตะเพียนใหญ่พี่น้อง
ถึงแต่มันขึ้นมันค่อยถือเนาะมันเป็นจังหวะเก่า
มันคือดำๆวะมันคือบ่ขาว
เออ
คือออกดำๆบ่แม่นที่ตะเพียน
สิออกนั่นได้อันนี้
นี่นางเนี่ยมันค่อยถือได้ไปถือจะซุ่มนะ
ปลาคอ
ตายละตายแล้วถือหม้อพอ
ตาย
โอ้ประกอบใหญ่แท้
เออ
ใส่น้ำกัน ก็สิถากัน
โอ้ย
โอ้ยยิงมวนเลยครับ
เออ มันตายมันทำแต่เนี่ย เขาจะตาย แข็งอยู่เนี่ย
นี่หมอมืดปล่อยป่า
โอ้
ตะเพียน
โอ้ตัวมันมา ไฟดิบเนาะ
เอา ปล่อยไปเนี่ยมันสิดับแนว
จับหัวอยู่สื่อตีนไปเลย
ถือซอยได้ไหมนี่
เบิดแล้ว
ไปถือก็ต้องกูนั่นแหละ อ๋อตัวมันถือได้ไหม
เบิดแล้ว
ก็ขึ้นจากน้ำแล้วมันหิวได้เลยนี่
โอ้ยเบิดแล้วหวานนี่
สุดท้ายพี่น้องสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้ววะ กระปูตัวสุดท้าย เห็นว่าบัดมาหลายคนก็บ่ถือโอ้
เฮ้ยเจ้า
และเบิ่งนี่ก็ได้ ทำนี่แหละนี่แหละผลงาน เบิ่งนี่ก็ได้ทำเนี่ยบ่ต้องเท
ลงเท่หรอ
เออนี่แหละพี่น้อง อ๋อมีแต่บ่มานปานใดพี่น้อง ได้บ่หลายครับพี่น้อง กลับบ้านกลับบ้าน ปลาคอเขาได้4-5 ตัวปลา6 ตัว อ้าวห้อยไปนะมันเต็มเมื่อคืนบ่
เออ
ปลาไหลตัวหนึ่งนี่แหละปลามองปลาเบ็ดเนาะ ปลาตายแล้วบ่
หอยเป็นหอยตายโอ้หอยเป็น
มันเป็นตายออกแต่รถนี่จ้ะ เป็ด120ในปลา3-4 ตัว5-6 ตัว คนก็หากินคือกันกับเมานี่ละหาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้องครับ ใส่มองมื้อนี้ครับบ่ค่อยมานปานใดครับพี่น้อง คนเขาก็หาอยู่หากินกันกับเฮาหลายคนหากัน เลยบ่ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องวิถีคนพลัดถิ่นเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ